สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปแนวทางของหวยคนละเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ทางช่องจะมาสรุปเลขมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นยังไงพี่น้องฝันดีบ่ค่ะนะคะแบบเข้าสอบเด้อค่ะมื้อนี้เอาให้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเอาให้ผ่านนะคะ เพราะว่าผู้ใดมีตัวเด็ดตัวใดก็งัดออกมาลงมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะค่ะมื้อนี้แอดจะเอาแนวทางของทุกเซียนเนาะค่ะในช่องก็จะมีอยู่แค่3คนเนาะค่ะแล้วก็เลขมีที่มามาลงให้พี่ให้น้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เลขมีที่มาเนาะค่ะก่อนอื่นไปเบิ่งของน้องต้าก่อนเนาะค่ะน้องต้าพารวยนะคะ ของน้องต้ามื้อนี้ว่างอยู่ที่8กับ9เนาะค่ะ8กับ9จับคู่ก็มี80 81 82 90 91 92 3ตัวหางเดียวคือ092เนาะค่ะของงวดมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะของงวดมื้อนี้ต่อมาก็จะเป็นของเซียนสารคามก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะของเซียนสารคามมื้อนี้เพิ่นวางเด่นอยู่ที่2กับ3เนาะค่ะพี่น้องนะคะจับคู่มี20 25 27เนาะค่ะ30 35 37 3ตัวหางเดียว923เด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปไว้เด้อค่ะนะคะไปต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องจะบ่ได้เสียเวลาไปเบิ่งหลายๆเจ้าหลายๆหม่องใส่กันเด้อค่ะพี่น้องนะคะนี่คือของแอดเนาะค่ะส่วนของแอดมื้อนี้วางเด่นอยู่ที่0กับ5พี่น้องถามว่า0กับ5นี่มักหยังมักพอๆกันถามว่าเลือกหยังเลือก5 0มาได้เด้อย่าทิ้งเด้อค่ะนะคะ0มาได้เป็นหยังคือจังเลือก5มันมีที่มาหลายหม่องหลายบ่อนอยู่หั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ความเป็นไปได้0มาบ่อยกว่า5นะคะ0เดินดีกว่า5นะคะแม่นแอดจะมัก5จังใดก็ใจเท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 ไปทาง0พุ่นล่ะแต่5ตามสูตรมันชนเยอะของแอดเนาะค่ะมันชนแล้วมันมาจังซี่แหมค่ะถามว่ามี FC ถามว่าเป็นไปได้บ่มันจะกอดกันออกมื้อนี้เป็นไปได้ร้อยคือกันพี่น้องนะคะเป็นไปได้ร้อยคือกัน 100% เลยล่ะค่ะนะคะเบิ่งตัวเน้นแอดโลดอันคือตัวที่แอดมั่นใจน่าจะมาแต่ถ้าบ่มาจังใดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเพราะว่าแอดเองก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องว่ามันจะมาตัวไหนนะคะแอดก็บ่รู้คือกันเพราะฉะนั้นก็ กราบขอโทษพี่น้องนะคะ พี่น้องคะ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการเบิ่งการคัดเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ตัวใดที่แอดเอามาวางมื้อนี้ก็ให้มันเป็นตัวเลขที่สร้างรายได้ให้พี่ให้น้องนะคะ ให้พี่ให้น้องโชคดีเนาะค่ะ นะคะ นี่งวดที่แล้วของแอดเนาะค่ะ เข้าอยู่ที่ 72 เนาะค่ะ กะนี่คืองวดนี้เนาะค่ะ แนวทางของงวดนี้ก็ขอให้มาเด้อค่ะ นะคะ ขอให้มารัวๆ นะคะ ค่ะ ไปเบิ่งสูตรเลขติดก่อนบ่ค่ะ เอาเลขตัวนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เลข <coughs> ขออภัยค่ะ เลขสูตรนี้ที่พี่น้องถามหาหลายๆ บางท่านก็จะเห็น บางท่านก็จะบ่เห็น แต่แอดเอาลงแล้วทั้งกลุ่มบ้าง ทั้งหน้าเฟซบ้างนะคะ ทั้งหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนที่แอดเอาลงเนาะค่ะ กะหลายๆ คนที่บ่เห็นแอดก็เลยเอาลงซ้ำๆ นะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่ชอบเด้อค่ะ นะคะ งวดนี้คือเด่นที่ 0 กับ 5 แอดเลือกสูตรนี้บ่ บ่ เพียงแต่มันชนกันซื่อๆ นะคะ สูตรของแอดเฮ็ดคนละสูตรก็ได้ชนอยู่ที่ 0 กับ 5 คือกันพี่น้องนะคะ แต่หลายครั้งที่มันชนกันนะคะ สองสูตรนี้นะคะ ชนกันดูค่ะพี่น้องนะคะ ชนกันดู สำหรับสูตรนี้มันหลุดนะคะ หลุดแล้วแอดก็เลยบ่เฮ็ดต่อนะคะ เฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้เอามาลง แต่ได้หยังฮู้บ่พี่น้อง ได้ 5 นะคะ ได้ 5 ถ้าสูตรใดหลุดฮอดสองงวดแอดจะวางเลยนะคะ จะวางไว้ซะก่อน จั่งเอามาดัดแปลงใหม่ ใส่คงที่ใหม่ หาวิธีใหม่ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งจะเข้าเดินต่อนะคะ แต่เฮ็ดแล้วล่ะ ลองเบิ่งแล้วงวดนี้ได้ 5 นะคะ ค่ะ ไปต่อ ไปใหม่เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ไปสูตรเลขติดเดินดี สูตรเลขติดเดินดี สูตรนี้เข้ามาปีกว่าพี่น้อง นี่ ยังไม่หลุดเลยนะคะ สูตรนี้เดินดีมาปีกว่า เป็นตารวยเนาะค่ะ บ่รวยเด้อพี่น้องเด้อ แอดซื้อบ่ได้พี่น้องค่ะ แอดซื้อบ่ได้นะคะ แอดซื้อบ่ได้ งวดนี้หยุดอยู่ที่ 789 มีให้เห็นพี่น้อง 789 งวดนี้ เห็นแท้ๆ แต่สิมากับหยังเท่านั้นล่ะ ปัญหาของมันจะอยู่ตรงที่ว่า เฮาจับเด่น เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวมาประกบบ่ถืกแหมค่ะ เพราะว่าสูตรเด่นก็หลายเพราะสูตรเด่น สูตรประกบก็หลายเพราะสูตรประกบ มันเลยเป็นปัญหาให้กับเซียนกับแอดทั้งหลายเวลาจับพี่น้อง จับผิดจับถูกแหมค่ะ สูตรประกบเข้าอยู่แล้วตัวประกบ บ่แม่นบ่มีผู้ใดหลุดแล้วหลุดเลย ชนิดบ่มีเอี่ยวบ่มีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ไปสูตรที่สองค่ะ สูตรนี้ก็เข้าไหลมายาวๆ คือกันเด้อค่ะ แต่ว่าแอดเขียนบ่ไหว แอดขี้คร้านเขียน มันหลาย แล้วก็แอดเฮ็ดแนวทางหลายนะคะ บ่หลุดเด้พี่น้อง เข้าคู่กันมา เข้าคู่กันมา เข้าเดินดีซ้ำค่ะ แล้วก็เลขสูตรเลขติดแอดก็บ่ได้มีแค่สามสูตรนี้นะคะ อ๋อ อันนี้สูตรที่สามแล้วบ่ ข้ามไปหาสูตรที่สอง บ่ทันได้ผ่าน บ่ทันได้ผ่านนะคะ เดินดีมาทุกงวดแล้วก็เข้ายาวมาทุกงวด แต่ <coughs> แอดคัดบ่ไหวแอดเมื่อย เพราะว่าแอดเฮ็ดหลายนะคะเฮ็ดผู้เดียวพร้อมค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือสูตรที่สองนะคะ ไปสูตรที่สาม ถ้าแอดมีแอดจะชุดนี้สูตรนี้ให้จัก10ชุดเนาะพี่น้อง มันจังสิฟันแบบเป๊ะได้เลยแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวให้แอดหาเวลาจับคัดให้ก่อนนะคะ แอดสิเฮ็ดออกมาให้จัก10สูตรเลยค่ะ ชนตัวใดมาตัวนั้นพี่น้อง หันฮอดปานนั้น แต่ส่ำนี้มันก็ยังมาอยู่นะคะ งวดที่แล้วสูตรนี้ได้2กับ3เด้อค่ะเนี่ย มันออกที่87230เนาะค่ะ สูตรนี้เข้าที่2กับ3สูตรที่3อันนี้สูตรที่2นะคะ สูตรที่2ได้8กับ0มันเข้า87230สูตรที่3ได้3กับ2พี่น้องอย่างงเด้อแอดเว้าหลายน้ำลายกับพอแห้งแล้วนะคะ แล้วก็สูตรนี้ของงวดที่แล้วได้หยังพี่น้องได้3ชนอยู่ที่3พี่น้อง เข้าทั้ง3สูตร ชนอยู่ที่3จับเลยพี่น้อง3003งวดนี้ใบสรุปแอดก็เฮ็ดมาให้พี่น้องแล้ว เพื่อพี่น้องอยากจับนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งดีๆตัวนี้นะคะ เพื่อพี่น้องอยากจับนะคะ มันก็ออกอยู่ในนี่ทุกงวดเด้ค่ะ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ออกอยู่ในนี่ทุกงวดเลยค่ะ งวดที่แล้ว87230นะคะ30ก็มีเห็นบ่ค่ะ3ชนกันแล้วก็มี0เทิบขึ้นไปก็27209เห็นบ่ค่ะ2790ก็มีเห็นบ่ค่ะ แล้วก็เทิบขึ้นไปอีก90399อ้าวเทิบขึ้นไป30มี0ชนมา03เห็นบ่ค่ะนั่น แล้วก็เทิบขึ้นไปงวดต่อไปมันออก01965แต่เลข0มันเพิ่นไปหลักร้อยนะคะ1ก็มีเห็นบ่นั่นพี่น้องออกฮอด3ตัวพุ่นนะคะ มี0มี1มี0มี9ออก3ตัว019แม่พี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้น เลข ติด3ตัวนี้เนาะค่ะ เลขติด3ตัวนี่มันประกบกันออกมาทุกงวดเลยพี่น้องนะคะ ประกบกันออกมายาวๆเลยตั้งแต่แอดจับมานะคะ พี่น้องค่ะ ให้พี่น้องไปใส่วิจารณญาณการจับเลขเด้อค่ะ พี่น้องจับคมกว่าแอดอีกนะคะ แอดเป็นผู้คำนวณ นะคะแอดเป็นผู้คำนวณผู้จับนี่คมกว่าแอดอีกนะคะ เพราะว่าแอดมีลุงท่านหนึ่งท่านเป็นคนไต่ค่ะ ท่านเป็นคนดีเป็นคนธรรมะธรรมโมมากเลย จับนี่เป๊ะเลยเด้ค่ะ เพิ่นว่าตัวใดมาตัวนั้นค่ะ พี่น้อง นะคะก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณคุณลุงพันทางช่องน้ำเด้อค่ะ ช่วงหนึ่งแอดกับหลานไข่ โรคฮิตน้ำนะคะเพิ่นก็โอนเงินมาให้ลูกหลานเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อค่ะนะคะ พี่น้องอย่าทิ้ง3ชุดนี้เด้อค่ะ กอดกันออกทุกงวดนะคะ พี่น้อง นี่901 019นั่นมีครบเลยค่ะ พี่น้องเอาไปจับเด่นใส่เลขพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ไปสู่สูตรอื่นเลยเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เด่นบนตัวเดียวบัดนี้พี่น้อง สำหรับเด่นบนตัวเดียวนี่ ไม่หลุด แต่นางไปชมฮอดหลักร้อย ไปหลักร้อยดูคือกันนะคะ งวดว่างหนึ่งออกที่ 106 นะคะพี่น้องค่ะ 106 งวด 9 7 8 9 ค่ะ 5 8 5 นะบนค่ะ แต่จะมีที่เล่าตรงนะคะจะเบิ่งแล้วก็งวดที่ว่าง0กับ093นี่ก็ไปร้อยนะคะ เบาๆนะคะลูกแม่ทำงานอยู่นะคะ แล้วก็งวด6เนาะค่ะก็ไปที่169พี่น้อง งวด9กะ519งวด4ไปหลักร้อยอีกแล้วพี่น้อง411ต่อมา1พี่น้อง417ต่อมา6พี่น้อง652พี่น้องไปหลักร้อยอีกเฉยค่ะ แล้วก็ต่อมาอีก3 8 7 3ข้างล่างยัง73อีกได้ค่ะงวดนั้นนะคะ ต่อมาอีก7พี่น้อง907นะคะ ต่อมา9ไปหลักร้อยอีกค่ะพี่น้องค่ะ906นะคะ ต่อมาให้0 019ไปหลักร้อยอีกเฉยนะคะ ค่ะ ต่อมา0ออก903 99เนาะค่ะงวดนั้น ต่อมาให้2ออกที่27209เนาะค่ะ งวดที่แล้วพี่น้องให้3จังใดยังเต้นแคนแลนลงไปลางเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เราอยากลงไปเล่นลางเนาะพี่น้องเนาะ30ตรงๆบ่ยอมอยู่ข้างบนมันอยู่โดนแล้วเราเหนื่อยแต่ใดบุคะสงสัยเหนื่อยเนาะพี่น้องเนาะเต้นลงไปอยู่ลางคอนหลอนนะคะ รอบนี้ได้7ค่ะพี่น้อง ได้7นะคะพี่น้องคะได้7นะคะ แอดก็ยังเด่นเน้นว่า7น่าจะมาที่บน แต่ก็ลงได้คือเก่าตัวอย่างเห็นอยู่ของงวดที่แล้วเนาะค่ะ ลงไปอยู่ล่างเสยแม่พี่น้องเมืองแน่แอดละนายยังใดยังมาเดินดีๆมาเรื่อยๆยังใดยังเต้นค่อยๆลงไปอยู่พุ่นนะคะ พี่น้องมักกะจับไว้เด้อค่ะเลขสูตรดับสูตรหยังพี่น้องเชื่อสูตรใดก็คือแล้วแต่ดุลพินิจของพี่ของน้องแม่ค่ะนะคะ แล้วแต่ดุลพินิจของพี่ของน้องเนาะค่ะ ไปสู่เลขมีที่มาเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะแอดจะได้ลงแนวทางของสามน้อยมัดร่วมต่อเนาะค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะ แอดจะให้เบิ่งตั้งแต่งวดที่แรกก่อนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ อันนี้คือของงวดนี้เด้อค่ะ พี่น้องนะคะ งวดนั่นเพิ่นลงเด่นอยู่ที่6จับคู่บ่เข้าไปเข้าตัวตัด3 0 2มีน้องอยู่นะคะ เพิ่นตัดออกตัด3ตัวแนวทางเลขที่มาให้ไล่ จะอยู่ตรง 3 ตัวเด้อค่ะพี่น้อง อย่าเผลออย่าพลาดแท้ๆ เนาะค่ะ เผลออย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดถัดมาของวันที่ 1 เดือน 5 66 เนาะค่ะ เพิ่นวาง 9 พี่น้อง เข้าตัวกลับ ตัวเน้นเพิ่นไปเน้น 094 แต่มันออก 09 เนาะค่ะ เข้าตัวกลับก็ถือว่าโอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผ่านไปอีกค่ะ งวดต่อมาพี่น้องของวันที่ 16 เดือน 5 66 เนาะค่ะ วาง 9 พี่น้อง 91 92 93 97 บ่เข้า จับคู่บ่ได้ แต่ไปออก 903 99 สามตัวแตกพี่น้องนะคะ สามตัวแตก 9 มาอยู่สามเทื่อพี่น้อง เลขเด่นของเพิ่นบ่ค่อยหลุดนะคะ แต่ถามว่าหลุดบ่ หลุดคือกัน แต่ว่านานๆ ทีพี่น้องนะคะ นานๆ ทีเนาะค่ะ นะคะ ไปสู่งวดนี้เด้พี่น้อง งวดหลุดนะ งวดหลุดสามตัวตัดกะบ่หลุดพี่น้องนะคะ งวดวันที่ 1 เดือน 6 เนาะค่ะ งวดวันที่ 1 เดือน 6 วางเด่นอยู่ที่ 5 เนาะค่ะ วางเด่นอยู่ที่ 5 กะออกอยู่ที่ 27209 เนาะค่ะพี่น้อง ไปเข้าตัวตัดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เห็นพี่เห็นน้องทักมาว่าได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ครับ ดีใจนำเด้อค่ะพี่น้อง เว้าให้แอดฟังนำแหน่ แอดจะได้ดีใจ จะได้มีความสุขเนาะค่ะ นะคะ นะคะพี่น้องค่ะ นะคะ ให้พี่ให้น้องนะคะ ค่ะ อย่าข้ามอย่าป๋าเลขสามตัวหางเดียวเนาะค่ะ อย่าข้ามอย่าป๋าเด้อค่ะพี่น้อง เลขน้อยหางนะคะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ วางเด่นอยู่ที่ 9 นะคะ วางเด่นอยู่ที่ 9 หลุดหมดสะแนนพี่น้อง เลขออกอยู่ที่ 87230 บ่ค่ะ นะคะ บ่ติดนะคะ สำหรับงวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สำหรับงวดนี้เนาะค่ะ สำหรับเลขสรุปแอดให้พี่น้องเบิ่งไปนะคะ แคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง เลขมีที่มาของงวดนี้เนาะค่ะ เลขมีที่มานะ งวดที่แล้ว แอดตั้งไว้ให้นำเนาะพี่น้อง งวดแล้วเนาะ วางตารางให้ 72 เนาะค่ะ งวดแล้ว แอดวางเลขตารางให้พี่ให้น้อง เข้าอยู่ที่ 72 เนาะค่ะ ถามว่าเลขคือหลายแท้แอด ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เลขที่เอามาให้พี่ให้น้องชมนี่ บ่แม่นว่าให้พี่น้องซื้อเบิดทุกตัวนะคะ เป็นแค่แนวทาง เอาไปเปรียบเทียบว่าเลขที่ควรจะมาหรือจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะ เลขตัวที่มันน่าจะมา นี่ใบสรุปของแอดงวดที่แล้วเนาะค่ะ พี่น้องนะคะ หวยคนละเอ็ดจับ 2 น้องต้าจับ 5 กับ 7 เลขเด่นมาแน่ 2 กับ 4 แอดฟัน 2 เนาะค่ะ เด่นมารอง ฟันเก้า เลขมีที่มาเก้าหลุดนะคะ เซียนสารคามเพิ่นให้ 5 กับ 0 มา 0 ของเพิ่นเนาะค่ะ ที่นี่แอดจับชนว่าแต่ละเซียนน่ะเลขชนกันตัวใด มันชนอยู่ที่ 92 มันหลุดเนาะค่ะ นะคะ มันหลุดแล้วก็พี่น้อง แอดให้ตารางมาพร้อมนะคะ พี่น้องคะ แอดให้ตารางมาพร้อม พี่น้องกะสามารถจับได้ดีนะคะ ข้างบนข้าง 7 นั่นบ่เป็นเลข 3 เนาะค่ะ ถ้าข้างบนเป็นเลข 3 น่ะพี่น้องก็จะได้ฮอด 30 พุ้นละเนาะค่ะ นะคะ งวดนี้ก็เช่นกันเนาะค่ะ พี่น้อง แอดจะให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ แคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง เลขมีที่มา พี่น้องอย่าป๋าอย่าข้าม สามตัวนะคะ สามตัวหางเดียวเนาะค่ะ พี่น้องจัดเลยนะคะ สามตัวหางเดียวเนาะค่ะ นะคะ สามตัวหางเดียว ไปสู่เลขสรุปของแอดเลยเนาะค่ะ นะคะ เลขสรุปมื้อนี้ของแอดเองวางอยู่ที่ 0 กับ 5 เนาะค่ะ ของน้องต้าวาง 9 กับ 8 ของเซียนสารคามวาง 2 กับ 3 เด่นแม่นี่ 05 แอดอธิบายเด้อค่ะ ระหว่าง 05 ของแอดกับ 05 ของเลขมีที่มานี่ เลขคนละสูตรนะคะพี่น้อง เลขคนละสูตร แต่มันชนกัน ชนหลายเลยล่ะค่ะ ถามว่าแอดเลือกตัวใด ชอบตัวใดส่วนตัว เลขสองตัวนี้มาทอๆ กันเลย งวดนี้เลือกบ่ได้ แต่ด้วยความที่เป็นตัวแอด แอดก็เลือกให้พี่น้องคือเก่า แอดฟัน 5 แต่ว่าระหว่าง 5 กับ 0 นี่ 0 เดินดีกว่า 5 เด้พี่น้อง พี่น้องซ่อมเบิ่งเด้อค่ะ เลข 5 นี่เป็นเลขที่มายากนะคะ เป็นเลขที่มายาก เลข 5 เป็นเลขที่มายาก แต่ 0 นี่เดินดีกว่า แอดตัดสินใจฟันตัวบ่ได้ จำเป็นลงคู่นี่นะคะ นี่ก็คือมัก 5 เพราะว่ามันชนหลาย แอดเฮ็ดสูตรหลายเด้พี่น้องนะคะ แอดเฮ็ดสูตรหลาย ถ้ามันชนตัวใด แนวทางของเปอร์เซ็นต์ที่มันจะมา มันก็หลายนะคะพี่น้องนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะมาก็คือหลายนะคะ แนวทางที่จะมาคือหลายค่ะ พี่น้องเดินทางมาหลายนาทีแล้วนะคะ ค่ะ ให้น้องได้โชคได้ลาภเด้อค่ะ กับแนวทางที่แอดวางให้พี่ให้น้องในมื้อนี้เนาะค่ะ นี่คือตารางเด้อพี่น้อง 719 025 เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ นะคะ 729 719 025 เนาะค่ะ เป็นตารางเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องจับเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วแอดจับให้ แอดวางให้พี่น้องจับเอาแหมค่ะ นี่พี่น้อง เข้า 72 ถ้าข้างบนมี 3 ก็จะเข้าฮอด 30 พุ้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ให้พี่ให้น้อง นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือแอดวางตารางมื้อนี้คือ วางอยู่ที่ 719 025 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ 719 นี่เนาะค่ะ 719 025 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ข้างล่างนี่เลขวงไว้คืออีหยังแอด เป็นเลขแอดฝันเนาะค่ะ เลขฝันเอาจะลงให้ก่อนมันจะงงเนาะค่ะ แอดฝันเนาะค่ะพี่น้อง แอดฝันเด้อค่ะนี่นะคะ นะคะ เป็นเลขแอดฝัน แอดฝันมาตั้งแต่ต้นงวดแล้วเนาะค่ะแม่นเลขคำนวณของแอดที่ว่าออกมาแอดจะมักบันไดจะชนบันไดแอดก็บ่มีสิทธิ์ซื้อดอกพี่น้องซื้อไปนะคะ ส่วนเลขของแอดงวดนี้แอดวินไปอยู่ที่501นะคะพี่ จับใส่เอานะคะ หาตัวเด่นมาใส่เอาเด้อค่ะพี่น้องคือแอดนะคะ นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เดินทางมาสู่ถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะนะคะแอดกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมเนาะค่ะ ก็ให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภนะคะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องไปกดแชร์ให้แอดเนาะค่ะ แอดก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณพี่น้องเนาะค่ะแอดก็ได้แต่หาแนวทางดีๆเด็ดๆมาให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่ให้น้อง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยไปไสมาไสพ้อแต่กัลยาณมิตรที่ดีเนาะค่ะ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายซอยเหลือกันเด้อพี่น้องอย่าเดินผ่านก้าวข้ามเพราะว่าทุกคนมีหน้าที่นะคะซอยกันเก็บขยะคม ใดที่มันมีลิขสิทธิ์เฮา ก็ต้องข้ามมันจำเป็นเฮาก็ต้อง ป้องกันตัวเจ้าของเนาะค่ะเนาะขยะทุกมื้อนี้ก็ลิขสิทธิ์พี่น้องนะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ